สวัสดีค่ะ Sport Club สำหรับคนรักกีฬาคลิปนี้อยู่กับปาล์มกุลยานะคะ วันนี้ก็แอบมี prop เล็กน้อยนะคะ ใส่ที่คาดผมอะไรอย่างนี้มา เพราะว่าอยากจะให้เหมือนสาวๆ วงเกิร์ลกรุ๊ปของเกาหลีบ้าง เบ้าหน้าอาจจะไม่ให้นะคะ แต่ว่าเราก็ทำสีผมอะไรอย่างนี้มาก็พอได้อยู่นะคะ มีคำว่าอยู่ก็พิจารณาเอานะคะว่าได้หรือไม่ได้อะ คลิปนี้เนี่ยปาล์มบอกเลยนะคะว่าหนุ่มๆก็ดูได้สาวๆก็ดูดี วันนี้จะพาไปไล่เรียงความสัมพันธ์นะคะในการเดทในเรื่องของหัวใจของซนฮึงมิน หลังจากที่มีข่าวออกมานะคะว่าแอบเดทกันกับจีซูวง blackpink หรือเปล่านะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในเส้นทางความรักของซนเนี่ยมันมีหลายคนที่มีหลักฐานชัดเจนเลยนะคะว่าเขาก็เคยออกเดทกับสาวๆในวงการบันเทิงของเกาหลีใต้มาแล้วไม่น้อยเหมือนกันอะจะมีใครบ้างแล้วความรักของซนกับจีซูจะจริงหรือไม่ไปติดตามกันในคลิปนี้เลยค่ะ แน่นอนนะคะเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสาวๆหลายท่านก็ร้องบอกอกหักตีอกกันโอ้โหร้องไห้ฟูมฟายนะคะส่วนหนุ่มๆก็เสียดายแหม่โทน้องจีซูของพี่ใครๆก็รู้จักนะคะวง blackpink ซึ่งเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปนะคะของเกาหลีใต้ที่โด่งดังมากที่สุดในโลก เพราะว่ามีลิซ่านะคะที่เป็นคนไทยเนี่ยอยู่ในวงด้วยอ่ะบางคนก็จะเมนเนี่ยหมายถึงว่าอาจจะชอบคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษในวงอย่างนี้นะคะในวงการของเกาหลีเนาะอาจจะเมนเจนนี่อาจจะเมนลิซ่าหรืออาจจะเมนโรเซ่แต่จีซูค่ะคนนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นสาวหน้าตาจิ้มลิ้มนะคะแล้วก็เป็นที่หมายปองของหนุ่มๆมีข่าวออกมาค่ะไอ้ข่าวที่มันหลุดออกมาจริงๆมันเคยมีมาแล้วก่อนหน้านี้รอบหนึ่งนะคะย้อนไปปีสักประมาณ 2019 ค่ะจีซูเนี่ยเคยโพสต์ใน IG ของเธอนะคะว่าเธอเนี่ยไปดูบอลอยู่ที่บ้านก็คือสนามของท็อตแนมเนี่ยแหละก็เลยทำให้หลายคนจับตามองว่าเอ๊ะ มีอะไรความสัมพันธ์ไปเชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าแต่ตอนนั้นข่าวคราวมันก็เงียบหายซาไปนะคะเพราะว่าหนึ่งก็ไม่แปลกที่คนเกาหลีใต้ด้วยกันเองเนี่ยจะเดินทางไปดูท็อตแนมฮอสเปอร์เพราะซนฮึงมินก็ต้องยอมรับนะคะว่าเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นหน้าเป็นตาของเกาหลีใต้มากสุดๆในวงการฟุตบอลนะคะซึ่งนอกเหนือจากจีซูจริงๆแล้วก็มีดารามีพวกนักร้องดาราเกาหลีหลายคนนะคะที่เดินทางไปให้กำลังใจไปดูเกมที่สเปอร์ลงเตะที่สนามตรงนั้นมันก็ยังไม่เป็นประเด็นมากมายเท่าไหร่ค่ะแต่ไอ้ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่มันเป็นประเด็นหนักนั่นก็คือ สื่อเกาหลีอ้างว่าหลังจากจบเกมนัดล่าสุดก่อนที่จะเข้าสู่โปรแกรมทีมชาติซนเนี่ยบินจากปารีสกลับไปที่เกาหลีใต้ flight เดียวกันกับจีซูอ้าวแล้วยังไงหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยนะว่าอ้าวซนก็เตะกับสเปอร์อยู่ที่ลอนดอนทำไมไม่บินจากอังกฤษกลับไปเกาหลีใต้แล้วตอนนั้นเนี่ยจีซูก็ไปงาน Elle Fashion Week นะคะที่ปารีสพอดีอะไรมันจะประจวบเหมาะกันขนาดนั้นเสร็จปุ๊บพอมีคนจับตาเรื่อง flight บินว่าเป็น flight เดียวกันเท่านั้นแหละค่ะก็โยงไปถึง เรื่องสร้อยข้อมือ มันจะมีสร้อยเส้นเล็กๆนะคะที่ซนฮึงมินเนี่ยเคยจูบแบบนี้ ตอนที่ยิงประตูได้ หลายคนก็จับไปโยงกันเอาไปเอาภาพที่เห็นข้อมือของจีซูมาเฮ้ยมันคล้ายกันเลยนี่หนึ่งแล้วนะคะวงให้ดูเลยนะคะว่าทำไมคนถึงสงสัย 1 บิน flight เดียวกัน ตามที่สื่ออ้าง 2 มีภาพว่าใส่สร้อยข้อมือเหมือนกันและ 3 ก็เป็น IG Story ของจีซูที่เคยลงไว้นี่แหละค่ะว่าเคยไปดูบอลที่สนามของ Tottenham Hotspur แต่เอาจริงนะคะถ้าเกิดเราพูดกันก็พูดกันเถอะว่าหลายคนถ้าตามนักร้องเกาหลีเราจะรู้เลยค่ะว่าไอดอลพวกนี้เนี่ยเขาซีเรียสมากเรื่องของการมีแฟน โดยเฉพาะ blackpink เองเห็นอย่างกรณีเจนนี่ไหมคะกับ G-Dragon กว่าที่ Dispatch เนี่ยจะขุดมีรูปมีอะไรออกมา Dispatch นี่เขาเป็นสื่อดังนะคะของเกาหลีใต้ที่จะชอบ ใช้คำว่าแฉได้ไหมแฉความสัมพันธ์ของคนในวงการบันเทิงของเกาหลีใต้นะคะ Dispatch เนี่ยมีรูปเจนนี่กับ G-Dragon ออกมานะคะกว่าจะมีเขาคบหาดูใจกันมานานเป็นปีแล้วนะแต่ทาง Dispatch เองไม่เคยมีภาพของจีซูกับซนฮึงมินเลย เจนนี่เนี่ยเป็นเพื่อนร่วมวงเดียวกันกับจีซูนะคะอย่าลืมนะ แต่กลับกลายเป็นว่าก็มีแค่การกล่าวอ้างลอยๆนะคะของทั้งสองคนแล้วก็ของสื่อไอ้รูป flight บินตั๋วเครื่องบินอะไรก็ไม่ได้มีให้เราเห็นกันนะคะซึ่งหลังจากนั้นค่ะ YG ซึ่งเป็นต้นสังกัดของ blackpink นะคะก็ออกมาปฏิเสธว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริง เอาจริงนะถ้าเราไปเปรียบเทียบกันกับกรณีของเจนนี่ก็จะเห็นเลยนะคะว่า YG เขาก็ยอมรับนะว่าเจนนี่เนี่ยคบกันกับ G-Dragon วง Big Bang จริงคบหากันมาเป็นปีแล้วแหละแต่ว่าความสัมพันธ์อยู่ในสายตาของผู้ปกครองครอบครัวทั้งสองก็รับรู้อ่ะอันนี้ใช่เขาก็ยอมรับไปนะคะตามความจริงแต่เคสของจีซูกับซนเนี่ยมันยังไม่มีภาพอะไรออกมาเลยค่ะไม่มีภาพคู่กันไม่มีภาพที่โดนแอบถ่ายไม่มีภาพปาปารัสซี่อะไรทั้งสิ้นมีแต่การมโนของสื่อล้วนๆเท่ากับว่า YG ออกมาปฏิเสธและความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยังไม่มีหลักฐานนะคะว่าเป็นความจริงเพราะฉะนั้นค่ะ เราลองมาคิดกันแบบนี้ว่า เอ๊ะ ซนฮึงมินเนี่ยจะมีแฟนจริงหรือเปล่าอาจจะถ้าไม่ใช่จีซู เป็นหนุ่มเป็นแน่นขนาดนี้โอ้โหหน้าตาก็ดีรายได้ก็เยอะ เลือกใครก็ได้ทำไมถึงจะไม่มีแฟนเอาอย่างนี้นะคะ มันมีรายการรายการหนึ่งค่ะที่เขาตามติดชีวิตซนฮึงมินปกติแล้วโดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะรู้กันว่าหุยนักฟุตบอลเนี่ยยิ่งโดยทางโซนยุโรปเขาโตมากๆอยู่แล้วถูกไหมคะดูอย่าง ฟิลโฟเดนพวกเนี้ยดูอย่าง ฮาวิเอเลียตก็ได้ฮาวิเอเลียตของลิเวอร์พูลดูอย่างราฮีมสเตอร์ลิงอย่างเงี้ยอายุไล่เลี่ยกันแต่นักเตะพวกนี้เนี่ยอยู่บ้านกับภรรยากับลูกก็คือมีครอบครัวมีลูกมีเต้ากันแล้วแต่ซนค่ะเขาก็ยังอยู่บ้านที่ลอนดอนกับคุณพ่อนะคะซะเป็นส่วนใหญ่เลยด้วยคือคุณพ่อเนี่ยจะคอยเป็นคนที่ ย้ำโปรแกรมของซนในแต่ละวันว่าคุณจะต้องตื่นมาออกกำลังกายกี่โมงในคลิปนั้นน่ะมีการที่แบบว่าคุณพ่อเดินไปเคาะประตูปลุกซนฮึงมินด้วยนะว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องลุกมาวอร์มร่างกายถึงเวลาแล้วที่จะต้องทานข้าวถึงเวลาแล้วที่จะต้องเดินทางไปสนามคือคุณพ่อเขาบอกแบบนี้ค่ะตัวซนเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าพ่อปลูกฝังเขาไว้ว่าถ้าการที่คุณจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพเนี่ย แล้วคุณเป็นนักเตะทีมชาติคุณเป็นหน้าเป็นตาคุณเป็นทรัพย์สมบัติของชาติเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องโฟกัสกับเรื่องฟุตบอล เมื่อไหร่ที่คุณคิดจะมีครอบครัวคุณก็ต้องให้เวลากับครอบครัวภรรยาลูกๆมาเป็นอันดับที่หนึ่งห้ามละเลย เอ๊ะแล้วมันมาควบคู่กันได้ไหมจริงๆ ถ้าหลายคนบอกว่าแยกแยะได้มันก็อาจจะทำได้นะคะแต่ด้วยความที่วินัยของพ่อของซนฮึงมินเนี่ยเขาเป๊ะเป๊ะเป๊ะมากเขาก็เลยอยากให้ลูกเนี่ยแบ่งแยกประเด็น ออกจากกัน งานก็ส่วนงานครอบครัวก็ส่วนครอบครัวถ้ายังทำงานตรงนี้เต็มที่ก็ให้โฟกัสที่งานต่อไปแล้วหลังจากนั้นถ้าคุณจะมีครอบครัวคุณก็ต้องแบ่งเวลามาโฟกัสที่ครอบครัวแล้วนะซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่าเส้นทางของซนฮึงมินในตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่กำลังพีคมากๆไม่มีใครในเกาหลีใต้หรือในเอเชียที่ประสบความสำเร็จเท่ากับเขาอีกแล้วอันนี้เราก็ต้องยอมรับกันตรงๆเพราะฉะนั้นก็เลยมีคนวิเคราะห์ออกมานะคะว่าซนน่าจะเป็นนักเตะที่มี passion กับฟุตบอลมากกว่าในตอนนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าซนฮึงมินไม่เคยคบหาใครเลยนะคะอันนั้นก็จะเป็นพระอิฐพระปูนจนเกินไปนะคะพี่น้องเขาก็เป็นผู้ชายมนุษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละค่ะที่ต้องมีความรู้สึกรักโลภโกรธหลงมีความใคร่มีความเสน่หา จริงๆแล้วถ้าเราย้อนไปก่อนหน้านี้นะคะก่อนที่ซนฮึงมินเนี่ยจะมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีก เริ่มแรกสมัยที่อยู่กับฮัมบูร์กซนฮึงมินมีข่าวเดทกับหลายคนเหมือนกันค่ะ เอาง่ายๆนะมีคนนึงเป็นนักศึกษาที่หน้าตาสะสวยมาก มีการยอมรับมีภาพ ต่างๆออกมาเลยแหละว่าทั้งคู่เนี่ยคบกันมีการยอมรับนะคะว่าตอนนั้นคบกันจริงๆแต่ตอนนั้นซนฮึงมินยังไม่มีชื่อเสียงก็เลยไม่ได้มีภาพมีเพิ่มอะไรออกมาขยับมาหน่อยนึงนะคะช่วงปลายๆช่วงที่ค้าแข่งกับฮัมบุกแล้วเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วว่าหุยนักเตะเกาหลีคนนี้เนี่ยมาค้าแข่งอยู่ที่ลีกเยอรมันนะมาเล่นอยู่ที่บุนเดสลีกาก็มีข่าวเดทกับมินอาวง Girls Day ค่ะคนนี้มีภาพชัดเจนมากๆภาพที่ปาปารัสซี่หรือว่า Dispatch เนี่ยแหละค่ะเจ้านี้นะคะถ่ายออกมาเป็นภาพที่ตอนที่ซนเนี่ยกลับเกาหลีใต้แล้วก็ไปรับมินอา ก็ลงมาจากรถแล้วก็ให้ดอกไม้ช่อใหญ่มีภาพที่ทั้งคู่เนี่ยไปนั่งทานข้าวกินกาแฟนุ่งนิ่งด้วยกันซึ่งหลังจากนั้นค่ะก็เขาก็ออกมายอมรับกันนะคะมินอาก็บอกว่าเฮ้ยเราแบบมีความสัมพันธ์กันในแบบว่าเราแบบชอบการแบบว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันติดตามผลงานกันเริ่มความสัมพันธ์มาจากในฐานะเพื่อน เจอกันแบบ 2-3 ครั้งอะไรอย่างนี้ก็มีไปกินข้าวกันบ้านชิดแชทกันนิดหน่อยแต่ก็มีภาพออกมายืนยันจริงๆก็ความสัมพันธ์นั้นก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะคะมีภาพออกมาครั้งหนึ่งแล้วก็น่าจะเป็นเส้นทางที่ราบเรียบแต่หลังจากนั้นค่ะความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็น่าจะจบไปเพราะว่าหลังจากที่ย้ายมาเล่นให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะคะ ซนฮึงมินมีข่าวเดทกันกับนักร้องสาวคนหนึ่งจากวง After School ซึ่งคนนี้เนี่ยโอ้โหเซ็กซี่มากนะคะ นักร้องสาวคนนี้เนี่ยเธอเป็น After School ในแบบรุ่นแรกๆเลยถ้าใครที่เป็นขออภัยเลยขออนุญาตใช้คำว่าติ่งเกาหลีใครที่เป็นติ่งเกาหลีเนี่ยจะรู้เลยว่าวง After School เนี่ยจะมีแต่แบบแซ่บๆเผ็ดๆทั้งนั้นนะคะเป็นรุ่นแบบรุ่นเดอะแล้วอ่ะรุ่นเก่ามากนะคะเธอคนนี้เนี่ยโอ้โหเซ็กซี่สะเบลอหึมเลยนะคะก็มีข่าวว่าเดทกับซนฮึงมินมีภาพออกมาบ้างประปรายนะคะแต่ก็ถือว่า เป็นบุคคลที่ชัดเจนรองลงมาจากมินอา Girls Day มินอานั้นมีภาพถูกไหมคะแต่คนนี้ค่ะเดี๋ยวนะ คนนี้เนี่ยเธอให้สัมภาษณ์นะคะออกจากปากเธอเองเลยว่าใช่ เธอเดทกับซนฮึงมินเพราะว่าเธอไปออกรายการวาไรตี้ค่ะ ยูโซยองใช่ยูโซยอง After School เนี่ยมีหลายคนนะคะแล้วก็แบบหลายๆคนก็แซ่บๆทั้งนั้นโซยองคนนี้เนี่ยเธอไปให้สัมภาษณ์ในรายการวาไรตี้คือพิธีกรอ่ะเขาก็ถามยิงไปก่อนว่าคุณเคยเดทกับนักฟุตบอลคนนี้ใช่ไหม โซยองก็บอกว่าใช่เราเคยเดทกันแต่เอาจริงนะฉันไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใครเขาถามว่าเนี่ย ฉันรู้จักเขาไหมฉันตอบไปว่าเขาบอกเขาเป็นนักบอลฉันก็เอ๊ะเหรอฉันรู้จักแต่อานจุงวานซึ่งตอนนั้นก็เป็นอดีตกองหน้าซึ่งตอนนั้นก็เป็นกองหน้าของเกาหลีใต้นะคะ ซนก็แบบตกใจนิดนึงว่าแบบเฮ้ยนี่เธอไม่รู้จักฉันจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเพื่อนๆของฝ่ายหญิงเนี่ยของโซยองเธอก็อธิบายว่าเธอเป็นคนไม่ได้ดูฟุตบอลมากเท่าไหร่นะคะก็เลยไม่ได้รู้จักอะไรหลังจากนั้นก็มีการคบหากันมาก็โอเคแต่ว่า เธอรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเธอกับเขาเนี่ยมันห่างไกลกันแน่นอนค่ะคนนึงอยู่เกาหลีใต้คนนึงอยู่เยอรมนีนะคะก็มันก็เป็นไปได้ยากคือจริงๆความสัมพันธ์ของซนกับตั้งแต่คนแรกอะค่ะที่เป็นนักศึกษา ก็เป็นในลักษณะนี้ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ทางไกลมันก็เลยไปกันได้ไม่ราบเรียบสักเท่าไหร่หลังจากโซยองนี่แหละค่ะก็ไม่มีข่าวกับใครอีกเลยมินอา Girls' Day แล้วก็โซยองวง After School นะคะเป็น2คนที่มีภาพยืนยันชัดเจนที่สุดนะคะว่าเคยคบหากับซนฮึงมิน แล้วก็มาถึงคราวของจีซูซึ่งแฟนคลับ blackpink หลายคนก็โวยวายนะคะว่าโอ้โหเราเข้าใจนะคะว่า blackpink เนี่ยเขาเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกนะคะแต่หลายคนก็วิจารณ์ว่าซนฮึงมินคือใครทำไมเราไม่รู้จักอันนี้ก็พอเข้าใจได้นะคะเพราะว่าถ้าคนที่ไม่ดูฟุตบอลเนี่ยก็จะไม่รู้เลยไม่ดูกีฬาก็จะไม่รู้เลยแต่เชื่อไหมคะว่าอันนี้เป็นทิปทริคเล็กๆน้อยๆนะคะที่เสริมเข้าไปเท่านั้นซนเนี่ยได้รับการยอมรับในเกาหลีใต้มากกว่าดารานักร้องอีกนะคะเขาเป็นคนที่มีรายได้มากกว่า พวก ไอดอลต่างๆเยอะเลยติดอันดับ top ตลอดและเป็นคนที่มีมูลค่า ในทรัพย์สินอะไรเงี้ยมากที่สุดที่สำคัญทีวีในเกาหลีใต้เองให้ความสำคัญกับซนฮึงมินมากนะคะมีช่องช่องนึงเนี่ยที่จะนำเสนอเรื่องราวแค่ตามติดชีวิตซนฮึงมินอย่างเดียวโดยตลอดโดยบ่อยๆเลยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ยืนยันได้ค่ะว่าซนฮึงมินเนี่ยคือสมบัติล้ำค่าของเกาหลีใต้อีกหนึ่งคนมากจริงๆและตอนนี้เขาก็กำลังโฟกัสกับฟุตบอลนะคะเพราะว่าถ้าเราจะเห็นแล้วความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของซนนั้นมันก็เป็นไปได้ยากเนื่องจากว่ามันก็เป็นรักระยะไกลแต่เรื่องของซนฮึงมินกับจีซูวง blackpink นั้นตอนนี้เนี่ยก็ต้องขอบอกว่าปัดไปก่อนแล้วกันนะคะไม่มีภาพออกมายืนยันเลยทั้งๆที่สมัยนี้อย่าลืมนะคะว่า Dispatch หรือปาปารัสซี่เนี่ยสามารถแอบถ่ายได้ง่ายมากถ้าเกิดว่าทั้งคู่จะนัดเจอกันไม่มีหลุดลอดจากสายตาไปได้อย่างแน่นอนแต่ทำไมไม่มีภาพสองคนนี้ออกมาสักทีอาจจะเป็นเพราะว่าทั้งคู่ไม่ได้เดทกันจริงๆหรือเปล่าอันนี้น่าสงสัยก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะยังไงก็แล้วแต่ค่ะเดี๋ยวซนฮึงมินค่ะจะจบจากโปรแกรมทีมชาติแล้วก็กลับมาช่วยทีมนะคะในพรีเมียร์ลีกแล้วต้องรอลุ้นแหละคราวนี้ว่าเขาจะฟิตหรือเปล่านะคะเพราะว่านักเตะหลายคนในพรีเมียร์ลีกที่ไปทีมชาติเนี่ยเจ็บกลับมาเยอะมากเลยนะคะอ่ะก็รอดูแล้วกันนะคะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะพอหอมปากหอมคอแม้แต่ก็หลายนาทีแล้วนะคะก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้กันนะคะก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์หรือว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็พิมพ์เข้ามาคุยกันนะคะแอดมินก็จะรอตอบอยู่นะคะวันนี้ไปแล้วนะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่สำหรับ Sport Club สำหรับคนรักกีฬาสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ ทรูวิชั่น สดครบ 380 แมตช์ที่เดียวที่ ทรูวิชั่น